การฝึกสมาธิเพื่อความตื่นรู้ เริ่มต้นจากการสังเกตลมหายใจ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟังแล้วเก็ต Hear and Get It ช่องที่จะพาคุณไปค้นพบความงาม ความสงบ และแสงสว่างที่อยู่ภายในตัวเราเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีมองโลกของคุณไปตลอดกาลนั่นคือ การฝึกสมาธิเพื่อความตื่นรู้ ที่เริ่มต้นง่ายๆ จากสิ่งที่เราทำทุกวินาทีของชีวิต การหายใจ เมื่อโลกหมุนเร็วเกินไป คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งชีวิตเหมือนกับรถไฟด่วนที่พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง ขณะที่เราเป็นเพียงผู้โดยสารที่นั่งมองทิวทัศน์ผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนแยกแยะไม่ออก ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ข้อมูลข่าวสารพุ่งเข้ามาใส่ใจเราไม่หยุดหย่อน และความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตกลายเป็นเพื่อนที่ไม่เคยจากไป เราหลายคนรู้สึกเหมือนกับเดินอยู่ในป่าหมอกทึกทึง ไม่รู้ว่าทิศทางไหนคือทางออก ไม่รู้ว่าเสียงไหนคือเสียงจริงของตัวเอง และไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ตรงไหน แต่จริงๆ แล้วทางออกจากป่าหมอกนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม อยู่ในลมหายใจที่คุณกำลังหายใจอยู่ตอนนี้เอง การฝึกสมาธิเพื่อความตื่นรู้ ไม่ใช่การหนีไปอยู่บนยอดเขาหรือในถ้ำลึก แต่คือการกลับมาหาตัวตนที่แท้จริงของเราเอง การค้นพบแสงสว่างที่ส่องอยู่ภายในใจ และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยความสงบและความตื่นรู้ การฝึกสมาธิคืออะไรและไม่ใช่อะไร หลายคนเข้าใจผิดว่าการฝึกสมาธิคือการบังคับใจให้เงียบสนิท หรือการพยายามหยุดความคิดทั้งหมด จริงๆ แล้วการฝึกสมาธิเพื่อความตื่นรู้ไม่ใช่การต่อสู้กับความคิด แต่คือการเรียนรู้ที่จะสังเกตความคิดเหล่านั้นด้วยความเป็นใจกลาง มันไม่ใช่การนั่งนิ่งในท่าทางแปลกๆ เป็นชั่วโมง แต่คือการฝึกความตั้งใจในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราให้กับตัวเอง มันไม่ใช่การแสวงหาประสบการณ์เหนือธรรมชาติ แต่คือการค้นพบความมหัศจรรย์ในสิ่งธรรมดาธรรมดาที่อยู่รอบตัวเรา ลองนึกภาพว่าจิตใจของเราเหมือนกับท้องฟ้า ความคิดต่างๆ เหมือนกับเมฆที่ลอยผ่านไปผ่านมา การฝึกสมาธิไม่ใช่การพยายามไล่เมฆออกไป แต่คือการเรียนรู้ที่จะเป็นท้องฟ้าเอง เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ที่ให้เมฆลอยผ่านไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเราฝึกสมาธิด้วยการสังเกตลมหายใจ เราก็เหมือนกับกำลังเรียนรู้ที่จะใช้ประตูลับที่จะพาเราเข้าสู่ปัจจุบันขณะ ลมหายใจคือสะพานที่เชื่อมระหว่างร่างกายและจิตใจ เป็นจุดยึดที่มั่นคงที่เราสามารถกลับมาหาได้เสมอ ไม่ว่าความคิดจะวุ่นวายเพียงใด พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงจากภายใน คุณเคยสังเกตไหมว่า เมื่อเราโกรธ หัวใจเต้นเร็วขึ้น ลมหายใจตื้นขึ้น และร่างกายตึงเครียด หรือเมื่อเราสงบใจ ลมหายใจก็ยาวลึกขึ้น และความรู้สึกผ่อนคลายก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าจิตใจและร่างกายของเราเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด เมื่อเราเรียนรู้ที่จะสังเกตและควบคุมลมหายใจ เราก็เหมือนกับได้รับรีโมทคอนโทรลของระบบประสาท เราสามารถเปลี่ยนจากสถานะเครียดไปสู่สถานะสงบได้ในเวลาเพียงกี่นาที นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่มีการศึกษาและพิสูจน์มาแล้วมากมาย การศึกษาทางด้านประสาทวิทยาแสดงให้เห็นว่า การฝึกสมาธิสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมอง เพิ่มความหนาของเปลือกสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสนใจและความควบคุมอารมณ์ และลดการทำงานของอะมิกดาลาซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดและความกลัว แต่ที่สำคัญกว่านั้น เมื่อเราเปลี่ยนแปลงจากภายใน พลังงานของเราก็เปลี่ยนไปด้วย และพลังงานนี้จะแผ่ออกไปส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อม เหมือนกับก้อนหินที่โยนลงในน้ำนิ่ง จะสร้างคลื่นน้ำที่แผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง เมื่อเราสงบในใจ คนรอบข้างจะรู้สึกถึงความสงบนั้น เมื่อเราตื่นรู้ในปัจจุบันขณะ เราจะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ด้วยสติปัญญา แทนที่จะเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ เมื่อเรามีความเมตตาต่อตนเอง เราจะมีความเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้น สัญญาณแห่งการตื่นรู้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการฝึกสมาธิของเรากำลังเริ่มส่งผล สัญญาณเหล่านี้อาจจะเป็นคำตอบ คุณเริ่มสังเกตลมหายใจได้โดยไม่ต้องพยายาม เหมือนกับได้ค้นพบดนตรีอันไพเราะที่ดังอยู่ในตัวเราตลอดเวลา แต่เพิ่งได้ยินเพราะเริ่มฟังด้วยใจ ความคิดวิตกกังวลเริ่มคลี่คลายลง เหมือนกับเมฆหมอกที่ค่อยๆ จางหายไป เปิดเผยให้เห็นทิวทัศน์อันงดงามที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง คุณเริ่มเห็นปัญหาต่างๆ เป็นโอกาสในการเรียนรู้มากกว่าภัยคุกคาม คุณรู้สึกเป็นเจ้าของเวลาของตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่เป็นทาสของตารางงานหรือความต้องการของผู้อื่น คุณเรียนรู้ที่จะสร้างช่วงพักเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวัน เพื่อกลับมาหาตัวเอง การตัดสินใจต่างๆ เริ่มมาจากสติปัญญาแทนที่จะเป็นอารมณ์ เหมือนกับได้เปลี่ยนจากการขับรถด้วยอารมณ์ มาเป็นการขับรถด้วยความรอบคอบ คุณเริ่มเห็นความงามในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แสงแดดยามเช้า เสียงใสๆของน้ำที่ไหล รอยยิ้มของคนแปลกหน้า ทุกอย่างเหล่านี้เริ่มกลายเป็นแหล่งแรงบันดาลใจ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะเราเริ่มฟังด้วยใจ พูดด้วยความใส่ใจ และมีปฏิกิริยาด้วยความเมตตามากกว่าการตัดสิน คุณรู้สึกเชื่อมต่อกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง ไม่ใช่ในแง่ของศาสนาเฉพาะ แต่ในแง่ของการรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายชีวิตที่ยิ่งใหญ่ วิธีปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การเริ่มต้นฝึกสมาธิด้วยการสังเกตลมหายใจ ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ลองเริ่มต้นจากวิธีง่าย ๆ เหล่านี้ การหายใจ 3 นาที เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการให้เวลา 3 นาทีกับตัวเอง นั่งในท่าที่สบาย หลับตา และเพียงแค่สังเกตลมหายใจเข้าออกอย่างธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับให้หายใจลึกหรือช้า เพียงแค่สังเกตและอยู่กับมัน เหมือนกับเป็นผู้ชมที่ดูการแสดงที่งดงามของธรรมชาติ การหายใจในช่วงรอ แทนที่จะรู้สึกหงุดหงิดเมื่อต้องรอรถติด รอคิวที่ธนาคาร หรือรอลิฟต์ ให้ใช้เวลาเหล่านี้เป็นโอกาสในการฝึกสมาธิ เพียงแค่เอาใจใส่กับลมหายใจ แทนที่จะปล่อยให้ใจลอยไปตามความคิดต่างๆ การหายใจก่อนกิจกรรมที่สำคัญ ก่อนจะเข้าประชุม ก่อนจะคุยเรื่องสำคัญ หรือก่อนจะทำอะไรที่ต้องใช้สมาธิ ให้หายใจลึกๆ 3 ครั้ง เพื่อนำใจและร่างกายกลับสู่จุดศูนย์กลาง การเดินอย่างมีสติ ขณะเดินจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ให้ความสนใจกับลมหายใจประกอบกับจังหวะการเดิน เหมือนกับเดินในสวนสวยที่ต้องการชื่นชมทุกก้าว ไม่ใช่เดินเพื่อรีบไปถึงจุดหมาย การปฏิบัติในช่วงยากลำบาก เมื่อรู้สึกเครียด โกรธ หรือเศร้า ให้กลับมาหาลมหายใจเป็นที่พึ่ง เหมือนกับมีเพื่อนที่คอยปลอบใจเราเสมอ สังเกตว่าอารมณ์เหล่านี้ส่งผลกับลมหายใจอย่างไร และใช้การหายใจเป็นทางกลับสู่ความสงบ การเปลี่ยนเลนส์มองโลก บางทีสิ่งที่กีดขวางเราจากการฝึกสมาธิมากที่สุด คือความเชื่อที่ว่าเราไม่มีเวลา หรือเราทำไม่ได้ แต่ลองถามตัวเองดูว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย เราใช้เวลาเท่าไหร่ในการกังวลเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น การฝึกสมาธิไม่ใช่การเพิ่มกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งเข้าไปในชีวิตที่วุ่นวายอยู่แล้ว แต่คือการเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิตในกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้ว มันคือการเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ มาเป็นการใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจ ความเชื่อที่ว่าการฝึกสมาธิต้องใช้เวลานานก็เป็นอีกสิ่งที่ควรทบทวน จริงๆ แล้วเราสามารถเข้าสู่สถานะของความตื่นรู้ได้ในเวลาเพียงแค่กี่วินาที เพียงแค่กลับมาสังเกตลมหายใจ เหมือนกับการเปิดสวิตช์ไฟ แสงสว่างจะปรากฏขึ้นทันที บางคนอาจจะคิดว่าการฝึกสมาธิเป็นเรื่องของศาสนาหรือปรัชญาเฉพาะ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องของความเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มตัว เหมือนกับการเรียนรู้ที่จะขับรถหรือว่ายน้ำเป็นทักษะชีวิตที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ การเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด การฝึกสมาธิเพื่อความตื่นรู้ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทาง เป็นวิถีชีวิตที่เราเลือกที่จะเดินในแต่ละวัน แต่ละช่วงเวลา มันไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นเรื่องของความเมตตาต่อตนเอง บางวันเราอาจลืมฝึก บางวันจิตใจอาจวุ่นวายจนสังเกตลมหายใจไม่ได้ นั่นไม่เป็นไร นั่นคือธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ สิ่งสำคัญคือการกลับมาเริ่มใหม่ด้วยความอ่อนโยนต่อตนเอง เหมือนกับการเรียนรู้ที่จะเดิน เราล้มลุกคลุกคลานก่อนที่จะเดินได้อย่างมั่นคง ทุกครั้งที่เรากลับมาหาลมหายใจ ทุกครั้งที่เราให้ความสนใจกับปัจจุบันขณะ เราก็เหมือนกับกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความตื่นรู้ และเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะค่อยๆ งอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาแก่ตัวเราและคนรอบข้าง การหายใจคือของขวัญที่ชีวิตมอบให้เราในทุกช่วงเวลา มันเป็นเครื่องเตือนใจที่อ่อนโยนว่า เราอยู่ที่นี่ เราอยู่ตอนนี้ และนี่คือช่วงเวลาเดียวที่เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง เพื่อนๆครับ การเดินทางสู่ความตื่นรู้ เป็นการเดินทางที่งดงาม และเต็มไปด้วยการค้นพบ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประตูเล็กๆ ที่เปิดไปสู่โลกใหม่ของความสงบและความสุขที่แท้จริง หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง ฟังแล้วเก็ต Hear and Get It เพื่อรับชมเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ และพัฒนาชีวิตใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง และหากคุณมีเพื่อนหรือคนที่คุณรักที่อาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้ ขอเชิญแชร์ให้พวกเขาฟังด้วยนะครับ จำไว้ว่า ลมหายใจของคุณคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด ที่จะอยู่เคียงข้างคุณทุกช่วงเวลาของชีวิต เริ่มต้นจากการให้เวลา 3 นาทีกับเพื่อนคนนี้ในวันนี้ แล้วดูว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ